ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหนึ่งไร่แก้จนสวรรค์บ้านนา เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงผสมผสานกับการปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งยังเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติด เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เป็นแหล่งรวมธรรมะ เศรษฐกิจพอเพียงหนึ่งไร่แก้จน ผู้ใหญ่ธีรพันธ์ ท่านได้แบ่งพื้นที่หนึ่งไร่ออกเป็นสี่ส่วน ส่วนละหนึ่งงาน มีการจัดระบบน้ำ พืช และสัตว์ ให้สามารถเกื้อกูลและสนับสนุนกันได้ ในพื้นที่ส่วนที่หนึ่ง ผู้ใหญ่ธีรพันธ์ใช้พื้นที่สร้างคอกหมู คอกไก่ ทำนาบัว โดยให้คอกหมู คอกไก่ อยู่ในพื้นที่สูง และระบายมูลสัตว์จากคอกลงสู่นาบัว ที่เลี้ยงปลาดุกและกบไว้ พื้นที่ในส่วนนี้มีรายได้จากการขายดอกบัว ปลาดุก กบ หมู และไก่ รวมทั้งมีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้ พื้นที่ในส่วนที่สองนี้ เป็นพื้นที่ทำนาปลูกข้าว เลี้ยงปลาดุก พื้นที่ส่วนนี้เป็นพื้นที่ราบ เพื่อระบายน้ำจากพื้นที่ส่วนที่หนึ่งลงนา พื้นที่ในส่วนที่สาม เป็นพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก การเลี้ยงปลาดุกที่นี่ เลี้ยงในบ่อดินน้ำตื้น โดยขุดบ่อลึกประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้น สูตรอาหารที่เลี้ยงปลาดุกของผู้ใหญ่ธีรพันธ์คือ ขี้หมูแห้ง ใบกระถิน รำละเอียด น้ำหมักในอัตราส่วน ขี้หมูแห้ง หนึ่ง กิโลกรัม ใบกระถิน หนึ่ง กิโลกรัม รำละเอียด ครึ่งกิโล น้ำหมัก หนึ่งส่วน ผสมน้ำ ยี่สิบ ส่วน นำมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำไปให้ปลากิน พื้นที่ในส่วนที่สี่ เป็นพื้นที่อยู่อาศัยของผู้ใหญ่ธีรพันธ์ พื้นที่ส่วนนี้ปลูกบ้านพักอาศัย ขนาดพออยู่อาศัย ใต้ถุนมีบ่อเลี้ยงกบ เลี้ยงปลาดุก และเลี้ยงเป็ดไข่ไว้ด้วย